ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับมิตินักรบชั้นที่ สามสิบห้า นะครับ ซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยอาจจะไม่ตายตัวเท่าไหร่นะครับเพราะบอสมันเลือกอ่าร่างปลอมขึ้นมานั่นเองนะครับ ส่วนนะครับวันนี้อยู่กับ ไอ ดี น้องเอิญนะครับ ซึ่งพลัง เก้าแสน นั่นเองนะครับ เล่นระดับฝันร้ายนะ สำหรับ ชั้น สามสิบห้า เนี่ยระดับฝันร้ายอยู่ที่พลัง สามแสนห้าหมื่น ก็โอเคแล้วนะครับ ก็ยิงไปที่มุม ยี่สิบ น้ำหนัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ได้นะครับ ประมาณนี้นะ turn ที่หนึ่งก็ให้ตีปกตินะครับ ใน turn ที่สองเนี่ยบอสจะเลือกร่างแยกออกมาให้เราดูเลือดบอสไว้ว่าลดเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดลดเกิน ห้าหมื่น ขึ้นมา ให้เราตีตัวที่บอสเลือกขึ้นมานะครับ ก็คือตัวที่อยู่ข้างหลังเรานั่นเองที่เพิ่งเลือกขึ้นมาเมื่อกี้นะ โอเคนะครับ ร่างโคลนตัวนี้ก็ถ้าเกิดตีถูกตัวเนี่ย damage มันจะเป็น สอง เท่าของ damage ปกตินะครับ turn ที่สามนะครับ ก็ เช็คนะครับว่าพิษเราติดเท่าไหร่แล้วนะ ห้ามพิษถึงห้านะฮะ ถ้าเกิดพิษถึงห้าก็ให้ก็ก็ให้กดล้างใน turn นั้นนะอ่าตะกุกตะกักนิดนึงนะ ก็ตีธรรมดาไปปกตินะครับ อันนี้ผมก็เก็บฮิวไว้ก่อนนะ ค่อยใช้ใน turn ที่อ่าผมจะใช้แบบ อ่าล้างพิษออกนะครับ อันนี้ก็เลือกร่างปลอมขึ้นมานะ ซึ่งเมื่อกี้ damage มันอยู่ที่ สองแสน ซึ่งมัน อ่ามากกว่าแสนห้านะครับ ก็ให้ตีตัวที่ร่างโคลนที่เลือกขึ้นมาเมื่อกี้นะ แต่ถ้าเกิด damage เมื่อกี้ บอสเลือดลดเนี่ยไม่ถึงแสนห้าก็ให้ตีตัวร่างต้นนะครับ ที่เราเห็นตอนแรก อันนี้ร่างโคลนขึ้นมานะครับ ก็ถ้าเกิดมันเลือกมาใน turn ที่สามเนี่ยเออใน turn ที่สี่เนี่ยบอสมันจะขยับไปอยู่ที่ระดับความแรงที่ แปดสิบ นะ ให้ระวังด้วยนะ บางทีก็อาจจะตีไม่ถึงนะ ก็ดูดูใน map minimap เลยนะว่ามันตีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ตีธรรมดานะครับ พอหลังจาก turn นี้นะครับบอสก็จะเลือกร่างโคลนขึ้นมาอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็ <laughs> รู้สึกว่าผมได้อ่าเสือดาวเร็วนะ ก็เลยอาจจะตีธรรมดาอีกรอบนึง ทีนี้ก็มาดูว่าเลือดบอสเนี่ยลดลงเท่าไหร่นะครับ โอเคเนี่ย อ่าสามแสนหกถ้าเกิดมันลดเยอะนะครับ ให้ตีตัวที่เลือกขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้าเกิดมันลดน้อยๆเนี่ย แบบอ่าแบบมันไม่โดดมากนะฮะให้ตีตัวที่เป็นร่างต้นตอนแรกนะครับสำหรับชั้น สามสิบห้า ก็ผ่านเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการจ้างผมในการเล่นนะก็ยังรับอยู่เรื่อยๆนะครับ ชั้นหนึ่งชั้นสี่สิบเนี่ยราคาอยู่ที่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ ราคาประมาณนี้นะ ถ้าเกิดเหมารวดเดียวนะ ถ้าเกิดแยกอาจจะราคาสูงกว่านั่นเองนะครับ ตอนนี้น้องเอิญก็เล่นตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ ไอ ดี นี้ผมเล่นตั้งแต่วันที่หนึ่งก็ ตอนนี้ก็คะแนนอยู่ที่อ่า พันหกร้อย แล้วนะครับ ก็จบอันดับที่หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ ก็ดูตามรูปได้เลยนะครับ ก็แล้วก็จบอันดับที่ห้าของรวมเซิร์ฟนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย